สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เย็นเย็นวันอาทิตย์ ควรมีติดไว้ในสวนนะครับ พืชประเภทนี้ ถ้าจะปลูกจำหน่ายก็จะเป็นคำถามอยู่ว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหน แต่ถ้าปลูกไว้ติดไว้ในสวน สามสี่ ต้นนี่ได้กินทั้งปีนะครับ ละมุด อันนี้ไม่ค่อยได้มีเวลารดน้ำเท่าไหร่นะครับ ถึงขนาดนั้นก็ยังดกเป็นดกนะครับ ให้ดู ผมปลูกไว้ในพื้นที่ในสวน ไม่ปลูกไว้เยอะนะครับ มีเพียงแค่สองต้น แต่ก็จะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าต้นละมุดสองต้นนี้ ดกอย่างไร กิ่งก้านสาขาโงหัวไม่ขึ้นนะครับ ไม่ใช่อะไรนะฮะ ดกจริงๆมันหนักนะครับ มันหนัก เนี่ย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด ตลอดปีเลยนะครับ ตลอดปี รุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่น ก็เลยมาให้ดูนะครับว่าพืชเศรษฐกิจที่เขาปลูกเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็ได้จำหน่ายกัน ก็ต้องอาศัยทักษะประสบการณ์ความรู้พื้นที่ว่ากันไป แต่สำหรับผมก็มีติดไว้ในสวน พอได้กินนะครับ พอได้เป็นความรู้ ท่านผู้จัดการสวนนะครับ วันนี้มาจัดการสวน <laughs> จริงๆก็ไม่ใช่จัดการสวนหรอกมาจัดการผมนะ <laughs> ให้ผมทำโน่นทำนี่ทำนั่นว่ากันไป <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะไม่ชวนเข้าสวนด้วยนะครับ เพราะถ้าชวนมามาจัดการผมซะส่วนใหญ่ <laughs> อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้อีกต้น ก็ทั้งๆที่มีต้นพืชเศรษฐกิจตัวอื่นที่คลุมแสงแดดอยู่แต่ภาคเช้านี่จะโดนแดดพอสมควรแต่ถ้าเป็นภาคบ่ายๆนี้หมดสิทธิ์เลยนะครับ ต้นยางนากำลังสวยงามให้ดูนะครับ ยางนา ประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีนะครับ ยางนาเหล่านี้ ก็มีปลูกบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยให้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็เหลือไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะแซมโดยเอาไม้พยุงเอาไผ่เอาอะไรมาลงไว้นะครับ ให้หนาๆไว้ ดูแลพื้นที่ไปดูละมุดนะครับ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่ดกเท่าต้นเมื่อกี้นะครับ ด้วยเหตุผลว่ามันมีแมลง มีแมลงมากินลำต้นเนี่ยนะครับ เป็นแผลแต่ตอนนี้หายแล้วนะครับ หายแล้ว ฝั่งนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แนะนำควรติดไว้ ในสวนนะครับสองต้นสามต้นสี่ต้นแล้วแต่ ก็จะออกอย่างนี้ตลอดปีตลอดชาติเลย ดูแลให้ดีก็จะมีผลไม้ตามธรรมชาติหลังบ้านหลังสวนเราได้กินได้ทานกัน ประมาณนี้นะครับ เป็นพืช ที่น่าจะปลูกติดบ้านติดสวนไว้ ให้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกัน ดกมากครับ ดกมาก ผมใช้คำว่าดกเป็นดกโงหัวไม่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ <laughs> คงเห็นนะครับ ต้นนี้เตี้ยไม่โต ลูกเยอะก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ